เพราะเราหมุนก็ได้ยินเก่งมากเลย ตบมือ เป็นนกแล้วค่ะ
บินไม่ไหวแล้วเหนื่อย
ครูดาดูจริงจังในการ ออกกำลังกาย
ขอพักก่อน
หมุนตัว แจ่มใสหรือเปล่าเอ่ยต้องยิ้มหวานๆด้วย
เต้นอย่างนี้ลูก
ดูซิใครยิ้มสวยบ้างนะ
โอ้ยใครยิ้มสวยสงสัยจะอหนึ่งแน่เลยต้องยิ้มด้วยนะคะ
เต้นแล้วค่ะ เร็ว เต้นเต้นยับยับเท้าแล้ว
โอ้โห
เท้าเต้นยิ้มสวยค่ะโหไม่เอานิ้วเข้าปาก อ้วน
เอาแล้ว
ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยาม
ก็ไม่รู้ยืนดูอะไร
ออกกำลังกัน ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์ สิงโตหนึ่ง สิงโตร้องยังไงนะ สิงโตตัวที่สามมาแล้ว สิงโตสี่ สิงโตห้า สิงโตหก สิงโตเจ็ด
เจนนี่มีคำราม ยิ้มนะยิ้มนะ หาเต้นหน่อยพาว
ออกกำลังกาย